New Isuzu D-Max X Series นั่นเองนะตัว model year 2024 เนี่ยนะฮะตัว Hi-Lander เนี่ยมีอะไรแตกต่างจากรุ่นปกติบ้าง ตัวยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้เป็นครั้งแรกที่ X Series เนี่ยมาพร้อมหน้าใหม่แบบนี้สติ๊กเกอร์ X Series ตัวนี้คือไฟหน้าใหม่และต้องเปิดเองเป็นล้านและนะไฟหน้าออโต้ยังไม่มีกระจังหน้านี่เป็นเอกลักษณ์ช่องตรงนี้เจาะจริงนะมันจะมีเส้นค่อนข้างชัดเนี่ยดูมุมตรงนี้ป่ะสวยใช้ได้นี้ Integrate Sport Bar แต่ถามว่าหลายๆออปชันยังไม่ได้ถูกต้องไหมถูกต้องไฟท้ายเดิมที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยอันนั้นผมว่าสวยกว่านะฮะแล้วก็ยังไม่มี Easy Lift นะช่วงล่างด้านหลังเนี่ยด้านหน้าตรงคันนี้คือประมาณนี้นี่ ความเป็น X Series อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมภายในคือมันจะเป็นดำทั้งหมดเบาะนั่ง แล้วก็ Stitching จะเป็นสีแดงเพิ่มเสียงลดเสียง เป็นพลาสติก โอ้โห คลาสสิก ครั้งนี้ X Series คุณได้ที่เพิ่มเติม Isuzu D-Max 4 ประตูเนี่ยมันนั่งสบายจริงหรือเปล่า อัตโนมัติยังไม่มี ไฟหน้าอัตโนมัติยังไม่มี เฮ้ย เป็นล้านแล้วนะครับ อันนี้คือมุมมองผู้บริโภคนะครับ ก็เรียนให้ทราบตามตรงประมาณนี้ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กับกระบะที่หลาย ๆ คนอยากดูรีวิวที่มันเจาะลึกมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้เราพาไปชมกันแล้วแบบไว ๆ ในวันงานเปิดตัวตอนนั้นเนี่ยระยะเวลาจำกัด แล้วก็พื้นที่จำกัดครั้งนี้เราได้รถออกมาข้างนอกแล้ว และด้านหลังผมนะครับ New Isuzu D-Max X Series นั่นเองนะเป็นตัว model year ล่าสุดที่ปรับเป็นหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยตัวเลือกเหมือนเดิม จะมีตัวเลือกที่เป็นรุ่น Speed คือตัวเตี้ยนะแต่จะมีแค่เกียร์ manual นะแล้วก็เป็นเครื่อง 1.9 เท่านั้น รุ่นนั้นก็จะมีการทำตลาดครบทั้งหมดนะครับแล้วก็กระเถิบขึ้นมา Highlander X Series ก็คือตัวยกสูงมีทั้ง 2 ประตูและ 4 ประตูเหมือนเดิม 1.9 เท่านั้น และก็พิเศษตัว Highlander เนี่ยตัวท็อปตัวแพงสุด จะมีตัวเลือกที่เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดก็คือคันนี้ นะครับราคาค่าตัวของสีเมทัลลิกก็คือสีดำอันนี้นะ 117,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเอาสีขาวมุกนะฮะจะเพิ่มอีก 7,000 เป็น 124,000 บาท คันนี้มีความแตกต่างจากรุ่นเดิม มีความแตกต่างจากรุ่นปกติอย่างไรบ้าง ราคาน่าสนใจขนาดไหน รายละเอียดภายนอกภายในเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมพาไปทำความรู้จักกัน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิว New Isuzu D-Max X Series Hi-Lander 1.9 Auto นะฮะ 117,000 บาทคันนี้กันเลยครับ นี่ผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็ต้องพูดตรงๆก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้ยาวนานมากมายนัก เพราะว่า X Series เนี่ยก็คือตัว D-Max ที่เอามาแต่งพิเศษนั่นเองนะครับแต่เราจะพาไปชมกันว่าเจ้า X Series เนี่ยตัว Model Year 2024 เนี่ยนะฮะตัว Highlander เนี่ยมีอะไรแตกต่างจากรุ่นปกติบ้างราคาเพิ่มเติมเท่าไหร่จุดตรงไหนเปลี่ยนแล้วก็มันสวยงามขึ้นจริงหรือเปล่า หลายๆคนก็อาจจะชอบสีขาวหลายๆคนอาจจะอยากดูสีดำครั้งนี้ เราเลยขอรถยนต์ทดสอบที่เป็นสีดำ X Series ตัวยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้มา อย่างที่บอกเลยว่าเขามีทั้งรุ่น Speed ตัวเตี้ยนะครับแล้วก็ตัว Highlander ยกสูงเหมือนเดิม ซึ่งก็จะทำตลาดด้วยสีขาวสีดำสีอื่นไม่มีนะครับพร้อมกับการตกแต่งรอบคันแบบนี้ ในการทำตลาดนะผู้ชม Isuzu D-Max X Series เนี่ยอย่างรุ่น Speed เนี่ยก็จะมีตัว 2 ประตูตัวเตี้ยเกียร์แมนนวล6 Speed อันนั้นนะฮะสีขาวเนี่ย748,000 บาท แต่สีเมทัลลิกเนี่ย755,000 บาท ส่วน X Series Speed ตัวเตี้ย 4 ประตูนะครับเกียร์แมนนวลเหมือนกันเนาะถ้าเป็นสีขาวเนี่ย844,000 บาท ถ้าเป็นสีเมทัลลิกเนี่ย851,000 บาทนะครับแล้วเขาก็จะมาขยับมาเป็นตัว Highlander คือตัวยกสูง ตัว Highlander เนี่ยก็จะมีตัวยกสูง 2 ประตูด้วยนะครับ เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีด สีเมทัลลิกเนี่ยจะเป็น 878,000 บาท แต่พอเป็นสีขาวจะแพงกว่า เพราะเป็นสีขาวมุกนะครับ 885,000 บาทนะฮะ แล้วก็ตัวเลือกที่เป็น 4 ประตู ยกสูงเกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับ สีเมทัลลิกเนี่ย982,000 บาท สีขาวมุก 989,000 บาทนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นนี้ตัวแพงสุดเนาะ Highlander ยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้6 สปีด สีเมทัลลิกคือสีแบบนี้นะครับ1,017,000 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นสีขาวมุก 1,024,000 บาทนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยสีขาวแพงกว่า ตัวเตี้ยจะเป็นสีขาวแบบขาวธรรมดาไม่ใช่ขาวมุกนะฮะ แล้วก็ทุกรุ่นย่อยยังมีแค่ตัวเลือกเครื่อง 1.9 3.0 ยังไม่มี เอาเป็นว่า สำหรับคนที่มีเวลาดูน้อยเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับสั้นๆให้ฟังเลยแล้วกันว่า X Series เนี่ยแตกต่างจากรุ่นเดิม หรือว่ารุ่นปกติอย่างไรบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับ list ผมจะขึ้นเทคให้ดูด้วยนะ สิ่งที่แตกต่างจากตัว D-Max ปกติก็คือเขาจะทำตลาดด้วยสีขาวสีดำเท่านั้น มีสติกเกอร์รอบคัน ทั้งฝากระโปรงแล้วก็ฝาท้าย ชุดสเกิร์ตรอบคันก็จะมีชิ้นด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง sport bar Integrated Aerodynamic ที่กระบะท้ายนะภายในก็เป็นโทนดำแดงทั้งหมด ส่วนจอมาตรวัด MID เนี่ย7นิ้วจะมีโลโก้ X เพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ตัว X Series เนี่ยครั้งนี้เพิ่มเติมตัว Paddle Shift มาให้แล้ว เบาะหุ้มหนังเป็นสีดำ Cool Max นะพร้อมโลโก้ X แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นสีตกแต่งดำแดงรอบคัน ซึ่งราคาจะเพิ่มเติมมาเฉลี่ยประมาณ 50,000 ถึง 57,000 บาท อย่างคันเนี่ยเพิ่มมา 57,000 รายละเอียดมีอะไรบ้างเราไปเจาะลึกกันดีกว่า ในส่วนของมิติตัวถัง Dimension ตัว Isuzu D-Max ยกสูง 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ ความยาวอยู่ที่ 5,280 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,870 มิลลิเมตร ความสูง 1,810 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อหรือ wheelbase เนี่ย 3,125 มิล ground clearance คันนี้ 240 มิลลิเมตรก็ถือว่าลุยได้สบายใจนะครับ เกียร์ เครื่อง 1.9 เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูต่อ เป็นครั้งแรกที่ X Series เนี่ยมาพร้อมหน้าใหม่แบบนี้แหละ ฝากระโปรงอันนี้คือสติ๊กเกอร์ X Series ตัวใหม่ เขาบอกว่าปรับดีไซน์ นะครับก็แล้วแต่ความชอบนะฮะมันก็จะคาดแบบนี้เขียน X แบบนี้เลย หลายๆคนชอบกันแล้วพอเป็นสีดำเนี่ยมันก็จะกลืนๆไปนิดนึงแต่มันได้ความดุเส้นฝากระโปรงนะครับก็จะมีลอนแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆเนี่ยภายในสีของตัวรถเนี่ยมันจะมี glitter นะมันไม่ใช่เป็นแบบดำเรียบๆนะมันมี metallic มันมี glitter นะครับกระเถิบลงมาอันนี้คือไฟหน้าใหม่และเป็น bi-beam LED นะครับก็คือเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะฮะ Daytime Running Light อยู่ด้านบนตรงนี้เป็นไฟหน้านะฮะส่วนระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติยังไม่มีนะรุ่นนี้ต้องเปิดเองเสียตรงนี้แหละนะครับเป็นล้านและนะไฟหน้าออโต้ยังไม่มีเลย อันนี้ต้องพูดกันนะครับเนี่ย Isuzu LED Lighting กระจังหน้านี่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็น X Series แล้วก็เขียนว่า Isuzu สีแดงแบบนี้ก็คือสัญลักษณ์ความเป็น X Series เป็นแดงแบบ Racing แบบนี้มาให้เลย แล้วก็ชิ้นตรงนี้ปรับใหม่ตามสไตล์ตัว Minor Change นะครับแต่ความเป็น X Series เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีดำตรงนี้จะเป็นแบบแดงเข้มขึ้นมา 2 ชั้น นะฮะแล้วก็ชิ้นตรงนี้ Intake เป็น 3 มิติ อันนี้เป็นสีดำด้าน กล้องรอบคันไม่มี แล้วก็รุ่นนี้ผู้ชมนะตัว X Series เนี่ยคุณจะได้ไฟตัดหมอกแบบนี้ไอ้โคมตรงเนี้ยเท่นะ คือดีไซน์แยกออกมา ชิ้นตรงนี้จะเป็นแบบพลาสติกสีดำด้าน ถ้าเกิดคุณซื้อสีขาวตรงนี้จะชัด ตรงนี้จะชัด แต่เนี่ยมันจะกลืนหมด ช่องตรงนี้เจาะจริง ไปออกโป่งซุ้มล้อด้านข้างนะ ช่วยเรื่องหลัก aerodynamic ช่วยเรื่องการลดความร้อนของจานเบรกนะครับ ชิ้นตรงนี้แปะเพิ่มเข้าไปคือความเป็น X Series นะครับ ด้านล่างตรงนี้ลายมิอุระนะครับ ก็จะเป็นลายคล้ายๆแบบ เหมือนเพชรอะแต่จะเป็นสีเทาด้านๆนะครับ ด้านล่างของตัวรถก็จะมี บังโคลนชุดหน้านะฮะ แล้วก็ตัวแครงด้านหน้ากันมาให้ ภาพรวมด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นตัว Minor Change ใหม่ที่เป็นซีรีส์ X Series นะครับ สีดำล้วนแบบนี้ก็จะดุมากขึ้น สิ่งที่ผมชอบเลยของรุ่นนี้คือล้อ ใน X Series ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำคุณจะได้ล้อสีดำเงาแบบนี้นะครับ สเปคของยางเนี่ยที่ติดมาให้จากโรงงานนะครับ คือตัว 26560 R18 นะครับ ก้านเป็นแบบนี้ นี่สีดำเงาโลโก้อีซูซุสีแดงนะฮะ แล้วก็กรุภายในตามสไตล์อีซูซุคุมมาแค่ขอบๆ ด้านในก็จะเป็นเปลือยแบบนี้ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นตัวอิสระปีกนก ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนนะครับ ยังไม่ได้เป็นช่วงล่างที่แบบปรับจูนมาพิเศษ เฉพาะรุ่นก็เป็นช่วงล่างเดิม บังโคลนหน้ามีมาให้นะครับ อีกอย่างนึงที่แต่งเพิ่มเติมมาคือสติกเกอร์ X นะครับ กระจกด้านหน้าเป็น IR cut นะฮะ กัน UVA UVB เนาะ แล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีตัวรถตรงนี้เป็นสีดำด้าน ไฟเลี้ยวมี กล้องรอบคันไม่มี บันไดข้างติดมาให้นะครับ ซึ่งบันไดข้างเนี่ยก็จะ ดูแข็งแรงแบบนี้นะ เป็นสีดำ มือจับเปิดประตูเป็น keyless นะครับ แล้วก็เส้นสายด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นความเขาเรียกว่า Isuzu D-Max ตัวใหม่นะ มันจะมีเส้นค่อนข้างชัดเนี่ย ดูมุมตรงนี้ป่ะ สวยใช้ได้เลย นะครับ เสาอากาศเป็นก้านสั้นอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังคาเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ตามสไตล์เนาะ ล้อด้านหลัง นี่ ลวดลายเดียวกัน สเปคเดียวกันนะครับ ก็คือตัว 26560 R18 แต่ดิสเบรกยังไม่ใช่4ล้อนะครับ เป็นดรัมเบรกอยู่แล้วตามสไตล์รถกระบะเนาะ แล้วก็ ด้านหลังกรุก็คลุมให้แบบนี้ ก็นี่ก็คือตัวแชสซีเขาเนี่ย นะฮะเป็นแหนบซ้อน สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นปกติเลยก็คือตรงนี้ Integrate Sport Bar อันนี้ผมว่าสวยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบพลาสติกทำสีเทาเงาเงาแล้วก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ถ้าเกิดคุณซื้อสีขาว ตรงนี้ก็จะสีขาว แล้วก็บริเวณตัวสปอยเลอร์ตรงเนี้ยจะมีการเว้าเพื่อให้เห็นตัวไฟเบรกหน่วยที่ 3 สวยดี sport bar นี้ ทำให้รถมันดูเต็มมากขึ้นในราคาแบบ1,017,000 บาท แต่ถามว่าหลาย ๆ ออปชันยังไม่ได้ถูกต้องไหมถูกต้องนะไฟหน้าออโต้ดิสเบรก4ล้อนะกล้องรอบคันอะไรยังไม่มีในราคาที่ตอนนี้ X Series กลายเป็นแบบเป็นล้านแล้วอะนะครับอ่ะภาพรวมด้านข้างนะฮะก็คือตัว sport bar ตรงนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ลายล้อ ที่มีเฉพาะตัว X Series และก็สติกเกอร์ นะครับไฟท้ายอันนี้ก็คือลักษณะใหม่ของ D-Max ตัว Minor Change นะครับผมว่าไฟท้ายนี้ยังไม่ค่อยสวย เขาบอกเป็น Triple Armor นะเวลาเปิดไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบชั้นแบบนี้ แล้วก็ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบนะครับซึ่งไฟท้ายเดิมที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ยอันนั้นผมว่าสวยกว่า ฝาหลังมีริ้วมีรอนแบบนี้นะมีสติกเกอร์ติดมาให้ แล้วก็มีกล้องหลัง นะฮะแล้วก็ยังไม่มี Easy Lift นะยังหนักเหมือนเดิม ฝาท้ายยังไม่ล็อก หมายความว่าเวลาคุณล็อกรถฝาท้ายก็ยังเปิดได้ เพราะฉะนั้นไอ้ไฟท้ายเนี่ย ถอดง่ายกันเหลือเกินนะระมัดระวังนิดนึงราคาไม่ถูกนะเนี่ยไฟท้ายตรงเนี้ยนะครับถอดง่ายนิดนึงนะระมัดระวังหน่อย ก็ผม feedback ให้ตลอดนะทาง ISUZU เนี่ยควรใส่มาจริงๆไอ้เรื่องล็อกฝาท้ายเนี่ยรุ่นนี้มีตัว liner นะครับเขียน ISUZU มาให้นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีโลโก้ ISUZU ครบ ด้านหลังกระจกมีตัวไล่ฝ้ามานะตรงนี้ก็จะมีที่วางเครื่องดื่มวางก้งวางแก้วนะครับอ่ะเนี่ยยังหนักเหมือนเดิมเลย มือจับฝาท้ายเปิดเป็นตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้คือสติกเกอร์ที่เพิ่มเติมมาสำหรับ X Series นะตรงนี้เขียน ISUZU สีแดงสดแล้วก็โลโก้ D-Max นะครับบันไดด้านหลังมีมาให้นะฮะพร้อมกับจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ไฟ2ป้ายทะเบียน ช่วงล่างด้านหลังแหนบซ้อนพร้อมยางอะไหล่ ติดตั้งด้านหลังนะครับพร้อมปลายท่อออกขวาแบบนี้ นี่คือด้านหลังตรงของตัว D-Max X Series นะฮะ นี่เป็นไง มันเท่อยู่นะพอเป็นสีดำเนี่ย อันนี้เขามีตัว walk away ด้วยคือ พกกุญแจไว้ที่ตัวพอปิดประตูมันจะมีตึ๊ด นี่เห็นป่ะ กุญแจทำอะไรได้บ้างนะครับล็อกรถปลดล็อกแบบนี้ นะเดี๋ยวเราสตาร์ทรถแล้วก็โชว์ระบบไฟให้ดูนิดหนึ่งกดปุ่มอยู่ฝั่งนี้นะปุ่ม push start เนี่ยไฟหน้ายังไม่ออโต้เนี่ยน่าเสียดายเปิดก่อนแล้วก็เปิดไฟตัดหมอก นะฮะเปิดไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวฝาครอบกระจกมองข้างอยู่ตรงนี้ นี่นะครับนี่คือไฟหน้า ไฟตัดหมอกสีขาว ไฟหน้าแบบนี้นะครับอันนี้คือไฟเลี้ยวพร้อมกับไฟ daylight ถ้าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวมันจะเป็น daytime running light ซึ่งอันนี้สวย ด้านหน้าตรงคันนี้คือประมาณนี้นี่ สวยไหม ก็ใช้ได้อยู่นะครับ มันดูดุดีนะครับมันเป็น รุ่นที่หลายๆคนอยากได้กันส่วนไฟท้ายยังไม่ LED เต็มระบบคุณดูดิเนี่ย ไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้อยู่เลย แล้วเวลาเปิดไฟหน้าเนี่ยมันจะขึ้นเป็นบั้งแบบนี้ นะครับนี่คือภาพรวมของตัว X Series 1,17,000 บาทแต่ถ้าเกิดว่าเอาสีขาวมันจะกลายเป็น 1,24,000 บาทความเป็น X Series อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมภายในคือมันจะเป็นดำทั้งหมดหลังคาดำทั้งหมดนะฮะแล้วก็แผงประตูเนี่ย พลาสติกคือลูกตรงนี้จะเป็นชิ้นสีออกในแบบเทาๆนะแต่มีความเงาเนาะมือจับเปิดประตูเป็นสีเงินตรงนี้เป็นลวดลายมิอุระเหมือนกันเป็นลายคล้ายๆแบบ diamond น่ะแล้วมันก็เป็นกึ่งนุ่มนะ มันไม่ได้เป็นแข็งแบบนี้เนี่ยแข็งอันนี้กึ่งนุ่ม ด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นตัว หนังสังเคราะห์ stitching สีแดงด้านล่างเป็นพลาสติกขึ้นรูป ที่วางแก้วนะครับแล้วก็นี่ ผมวางขวดฉีด ที่พ่นคอนะมันก็วางได้ประมาณเนี้ย นะครับแล้วก็ กระจกลงไฟฟ้า4บานออโต้คนขับตรงนี้คือ ล็อกรถปลดล็อกอันนี้ที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้ามีมาให้ นะครับส่วนความเป็น X Series ภายในสีดำแล้วใช่ไหมเบาะนั่งก็จะเป็น stitching สีแดงแบบนี้โลโก้ X จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ในความเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่ามันอยู่ตรงพนักพิงศีรษะนะครับแล้วก็ตัวเบาะดีไซน์ใหม่เขาบอกว่ามันเป็นลาย Triple Armor เหมือนลายเกราะชุดเกราะอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็เป็นตัวหนังที่สะท้อนแดดด้วยนะครับเป็นตัว Cool Max นั่นเองที่ ISUZU เขาเรียกเบาะมันจะลื่นๆกว่าหนังปกติแล้วเวลาจอดตากแดดเนี่ยมันจะร้อนน้อยกว่าเบาะหนังสังเคราะห์หรือหนังแท้นะครับแต่มันก็จะได้เรื่องความลื่นๆมานิดนึง นะฮะ stitching สีแดงหมดแล้วก็ยังไม่ปรับไฟฟ้า ด้านล่างนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งยกขึ้นมานะฮะที่เปิดฝากระโปรงที่เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้ ที่ซ่อนเงินเมียเหมือนเดิมมีมาให้ นะฮะแล้วก็ตรงนี้ที่ปิด idling อันนี้ traction อันนี้องศาไฟหน้าแล้วก็เหมือนเดิมสิ่งที่ผมชอบเลยคือที่วางแก้วเขามีมาให้กรอบช่องแอร์เป็น gloss black นะครับพวงมาลัยนี่เป็น3ก้านทรงสปอร์ต แต่ท้ายไม่ตัดแล้วก็มีโลโก้ Isuzu สีแดงแบบนี้เฉพาะ X Series พร้อมกับ stitching สีแดง พวงมาลัย multifunction นะครับถุงของเกียร์ก็จะเป็นตัวหนังตะเข็บสีแดงเช่นเดียวกันทีนี้เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าภายในเนี่ยนอกจากหลังคาจะเป็นสีดำหมดแล้วใช่ไหมด้านบน ก็จะเป็นสีดำอันนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะแล้วก็ stitching จะเป็นสีแดงพร้อมกับคำว่า X นะครับตรงนี้ก็มีช่องแอร์มีที่วางแก้วเหมือนกันนะฮะด้านหน้าก็จะมีกล่อง แต่แอร์ออกไม่ได้นะเป็นที่เก็บของเฉยๆชิ้นหนึ่งแหละอ่ะบล็อกหนึ่งแหละด้านล่างอีกบล็อกหนึ่งซึ่งบล็อกเนี่ยก็ใหญ่ๆเพราะฉะนั้นคุณจะเปิดได้ประมาณนี้วางเอกสารวางอะไรแต่ไม่ใช่ตัวกล่องเย็น และเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด นะครับด้านบน ที่วางของเหมือนกัน ไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาปรับใหม่ในความเป็นตัว Minor Change คือจอ Isuzu ผมว่าดีขึ้น จอ 8 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ได้นะแบบไร้สายด้วย แล้วก็เป็นทัชสกรีน ซึ่งมันดูดีมันดูวัยรุ่นกว่าเดิม แต่ผมว่ามันก็ยัง ไม่ได้ว้าวอะไรมากนะครับเนี่ยเขามีองศาตัวรถด้วยนี่พอดีแสงสะท้อนขออภัยจริงๆเห็นปะฝั่งนี้ก็คือระนาบตัวรถฝั่งนี้ก็คือซ้ายขวา เวลารถเราขึ้นลงเชิดอะไรเงี้ยมันบอกหมด อันนี้ดี แล้วก็เป็นทัชสกรีนเนี่ยถามว่ามันดีกว่าเดิมไหมมันดีกว่าเดิม แต่แค่มันก็ไม่ได้ดีสุด นะครับฝั่งนี้จูนเครื่องเสียงฝั่งนี้ USB เป็น Type C นะ ไว้สำหรับพวกต่อสายนะครับปุ่ม Back ปุ่ม Home ตรงนี้คือ Volume เพิ่มเสียงลดเสียง เป็นพลาสติกสีดำ อย่างนี้ ด้านล่างนะครับ 1,017,000 บาท Air Auto ไม่มีนะ ฝั่งนี้ การปล่อยลมแอร์ฝั่งนี้แรงลมแอร์ซึ่งมันเร็วนะเนี่ย บิดแล้วมาเลย สมมุติแบบมาร้อนๆเนี่ยขึ้นรถมา เต็ม max เลย และลมมันแรงใช้ได้นะครับ เบอร์ 4 เบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 1 แล้วก็ปิดนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกเนี่ย ไล่ฝ้า AC อันนี้คือความเย็นด้านล่างนี่ก็มือนวดนะฮะโหอันนี้คิดถึงมากเลยเวลาจะเปิดเอาอากาศเข้ามา โอ้โห คลาสสิก ด้านล่างนะครับ power outlet ไว้ต่อพวก ปลั๊กที่จุดบุหรี่นะฮะแล้วก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว มี power outlet แล้วก็ USB Type C เท่านั้น ด้านล่างก็จะเป็นที่วางของเป็นถาดแบบนี้ ขอบจะเป็นสีดำเงา อันนี้ก็จะระวังเป็นรอยนิดนึง แล้วก็จะมีตัว Distance Control คันเกียร์เป็นแบบนี้เลย ถุงหนังเป็นสีแดงเหยียบเบรกเข้าเกียร์ R กล้องมีมาให้ กล้องผมว่าใช้ได้ กล้องมีมาให้แต่เซ็นเซอร์ไม่มีนะ ถ้าถอยแล้วไม่มีเสียงไม่ต้องตกใจชนนะแล้วก็เส้นนี้หมุนตามพวงมาลัยนี่เห็นว่าหมุนตามพวงมาลัย อยากจะ shift เกียร์เองตบเข้าหาตัวนะครับขับขับไป change ขึ้น change ลงได้ เท่านั้นยังไม่พอ ครั้งนี้ X Series คุณได้ที่เพิ่มเติมมาแล้ว Paddle Shift เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะครับ อันนี้คือภาพรวมของตรงกลางทั้งหมด ชุดหน้าจอใหม่นะครับ นี่ จอกลางตรงนี้นะฮะ เป็นจอ 7 นิ้ว ซึ่งเขาดีไซน์ใหม่ เป็นดิจิตอลตรงกลาง ตรงนี้เป็นเข็มวัดรอบ ก็จะเป็นกราฟิกเฉพาะ X Series เห็นว่าสวยไง ด้านบนก็คืออุณหภูมิหม้อน้ำฝั่งนี้ มาตรวัดถังน้ำมัน แล้วก็จะมีคำว่า X เพิ่มเติมเข้ามา สวยอยู่ แต่มันเป็นแค่รู้สึกว่ามันมีความเป็นจอสูงหน่อย นะมันคือจอเลยอะตะโกนว่าจอเลยนะครับอ่ะกระจกด้านบน ตัดแสงอัตโนมัติไม่มีนะฮะการกุด้านบนทั้งหมดเป็นสีดำกล่องเก็บแว่น ไฟส่องสว่าง เป็นแบบ standard แบบนี้ที่บังแดด มีกระจกมีไฟ เฮ้ย นี่โอเค คนขับ มีกระจก มีไฟ สำหรับพวงมาลัยคุณผู้ชม คันนี้ก็ดีไซน์แบบนี้เป็นหนัง stitching แดงนะครับ และอย่างที่บอกว่า X Series ครั้งนี้มี Paddle Shift และเดี๋ยวผม คลิป POV on ไปแล้วแหละ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผม change ให้ดูแล้วว่ามันใช้งานยังไง ขับขับไปอยากตบเกียร์ลงก็กดตรงนี้ อยากตบเกียร์ขึ้นก็กดตรงนี้ได้มีแล้วนะครับ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติยังไม่มี ไฟหน้าอัตโนมัติยังไม่มี เฮ้ย เป็นล้านแล้วนะฮะ เป็นล้านเลยเหรอ นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงซึ่งผมบอกไปแล้วว่าเวลาผมจะเพิ่มเสียงเนี่ยบางทีมันปุ่มเดียวกันมันเลยทำให้ไปโดนแบบเปลี่ยนเพลงเองอะไรเงี้ยมันปุ่มเดียวกันมันใกล้ไปหน่อยนึงอันนี้จากที่ลองใช้มานะ วางสายรับสายฝั่งนี้ฝั่งขวา ก็จะมีแค่ cruise control ขับไปนะครับอยากให้มันล็อกความเร็วกดตรงนี้ก่อนหนึ่งที พอโลโก้ตรงนี้สีขาวขึ้นนี่อย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ย มันยังไม่ทำงานนะสมมติเราขับไปที่ความเร็ว100เราอยากให้มันโฮไว้ เรากดให้สีขาวขึ้นแล้วใช่ไหมเรากดคำว่าเซตทีหนึ่งปุ๊บพอมันขึ้นเป็นสีเขียวมันก็จะล็อกตอนที่เรากดตอนนั้นแหละเราขับที่ความเร็ว105มันก็จะล็อก105โดยที่มันไม่เบรกไม่เร่งตามคันข้างหน้าอะไรให้นะครับก็มีมาให้แค่นี้เนาะแล้วก็ด้านล่างก็คือที่ปรับจอ นี่จะแสดงผลแบบไหนก็เนี่ยกดทางด้านฝั่งขวาเอา นะครับตรงนี้เป็นโลโก้สีแดงซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์ X Series แล้วก็พวงมาลัย ไม่ใช่ไฟฟ้าขึ้นลงเข้าออก4ทิศได้แดชบอร์ดตรงกลางเป็นที่วางแก้ว2ตำแหน่งเบรกมือ ที่เท้าแขนเป็นนุ่มๆหนังสังเคราะห์ตะเข็บแดงเปิดออกมา ไม่มีอะไรเป็นที่วางของเฉยๆ ทีนี้เราปรับมาเป็นการนั่งโดยสารปกติของ Cokey P นะครับ จะลองดูซิว่า Highlander นะฮะ Isuzu D-Max 4 ประตูเนี่ยมันนั่งสบายจริงหรือเปล่านี่นั่งเสร็จใช้งานจริงนะ ประมาณนี้ทัศนวิสัยผมนะฮะ ปรับพวงมาลัยนิดนึงเมื่อกี้ปรับโชว์คุณผู้ชมไป อ่ะนี่คือแผงแดชบอร์ดเห็นป่ะนี่นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตัวเบาะนั่งเอาจริงผมว่าเบาะสวย แต่แค่มันอาจจะแบบไม่ได้ดูตามคอนเซปต์เขาที่บอกว่าโอ้โหเป็น triple armor อะไรขนาดนั้นแต่ถามว่ามันดูดุไหมมันเท่มันก็โอเคนะและปีกมันก็ไม่ได้แบบบีบมากก็นั่งสบายใช้ได้นะครับอันนี้คือนั่งเสร็จใช้งานจริงนะเราจะลงไปนั่งตอนหลังให้ดูกันต่อนะครับไปองศาเปิดประตูได้แค่นี้นะตัว double cab อะเนี่ย ได้แค่นี้นะ เปิดได้กว้างประมาณนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ด้านหลังพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้นุ่มๆเป็นลายมิอุระตรงนี้เป็นสีเทามือจับกระจกลงไฟฟ้านะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นหนัง stitching แดงที่วางแก้ววางขวดได้ลำโพงด้านหลังก็มีคันเนี้ยลำโพง8ตำแหน่งมีที่หลังคา หลายๆคนบอกว่า เอกลักษณ์ Isuzu คือมีลำโพงหลังคานะครับเครื่องเสียง8ตำแหน่งถามว่าดีไหมก็กลางๆไม่ได้เด่นอะไรมากนะครับเบาะด้านหลังตรงนี้นะฮะตะเข็บแดงเหมือนกันแล้วก็เป็นกึ่งๆ bucket seat เหมือนด้านหน้า มี ISOFIX ติดตั้งเบาะเด็ก นะครับติดมาได้นะฮะแล้วก็ที่เท้าแขน ล็อกลอยตัวมีที่วางแก้ว2ตำแหน่ง อยากจะพับเบาะก็ดึงขึ้นเนี่ยมันจะมาแบบ 100% เลยมาทั้งแผงแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมี USB มาให้1ช่องซึ่ง USB ของรุ่นนี้เป็นอะไร เป็น Type C แล้วก็ ช่องแอร์2ตำแหน่งเท่านั้นนะครับด้านหลังของเบาะฝั่งซ้ายจะมีตำแหน่งเดียวคือ ตะขอไว้แขวน รองรับได้4โล เกินนี้อาจจะแบบจริงๆมัน5โลก็ได้แหละแต่แค่มันอาจจะมีความเสี่ยงที่จะหักอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะมีสล็อตเก็บเอกสาร ทั้งคู่ นะครับตัวพื้นเนี่ยก็จะเรียบๆแบบนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปให้ดูกันว่าเป็นไงนะฮะนี่เรามีมือจับด้วยนะฝั่งนี้มีมือจับด้วย เวลาจะขึ้นนะครับตัวกระบะยกสูงเนี่ยเหยียบบันไดแล้วก็จับมือดึงขึ้นมา อ่ะ นี่คือมุมมองแผงแดชบอร์ดจากห้องโดยสารตอนหลัง ก็ดูเรียบๆดีนะ แต่พอมันเป็นแบบแอร์ไม่ใช่ออโต้แล้วมันรู้สึกว่า โอ้โหล้านหนึ่งไง มันได้หล่อจริง คนซื้อไม่บ่น คนบ่นไม่ซื้อใช่ไหม <laughs> พูดก็ไม่ผิดใช่ไหมแล้วก็นี่ไฟส่องสว่างเป็นสี warm นะครับ นี่เราลองนั่งให้ดูนะเบาะตอนหน้าคือนั่งเซตใช้งานจริงเมื่อกี้นะ นี่ผมนั่งให้ดูเลยว่า ผมสูงประมาณ172เป็นไง โอเคอยู่นะ ความเป็นตัว 4 ประตูนะฮะ พื้นที่ legroom ก็เหลือ นั่งแต่รู้สึกว่าเบาะมันไม่ได้รับต้นขามาก มันทำให้เราเนี่ยเหลือพื้นที่ แต่ headroom เนี่ยเหลืออยู่ ที่เท้าแขน ดึงออกมายากนิดหนึ่งมันไม่มีเชือก นะส่วนระบบความปลอดภัยมาตรฐานในนี้ต้องบอกว่าดูบางไปนิดนึง ABS EBD traction มีมาให้นะครับแล้วก็กระจกบังลมด้านหน้าเนี่ยเป็น IR cut กัน UV ส่วน Airbag ยังมีแค่ 2 ลูกนะ แล้วก็ที่เหลือคือไม่มีอะไรเลยเซ็นเซอร์ไม่มีไฟหน้าออโต้ไม่มีระบบปัดน้ำฝนออโต้ไม่มี นะครับก็ถือว่า โอ้โห ดูจางๆไปหน่อยในเรื่องของออปชันในมุมมอง Cokey P นะ ส่วนตัว เซ็นเซอร์ด้านหลังอะไรไม่มีมาให้ มีแค่กล้องหลัง แล้วก็ระบบช่วยเหลือขับขี่คือมีแค่ Cruise Control Adaptive อะไรไม่มี Lane Keeping อะไรไม่มี สรุปสั้นๆนะผู้ชมผมว่ามันได้หล่อนะฮะ แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณมีงบประมาณเยอะกว่านี้ถ้าอยากได้ออปชันเยอะขึ้นนะคุณไปเล่นพวก V-Cross ดีกว่านะคุณได้ ADAS คุณได้อะไรเยอะขึ้นนะฮะ อย่างน้อยก็ได้ Air Auto ใช่ไหมล่ะ อันนี้คือมันเหยียบล้านแล้วอะมัน1,017,000แล้วอะยิ่งสีขาวเนี่ย1,024,000นะครับก็แล้วแต่ความชอบอันนี้คือเรามารีวิวเราพูดกันกลางๆแบบนี้นะครับไม่ได้แบบว่าอวยไปหรือติจนเกินไปนะครับอันนี้คือมุมมองผู้บริโภคนะครับก็เรียนให้ทราบตามตรงประมาณนี้ทีนี้เราไปดูขุมพลังกันต่อนะครับว่าภายใต้ห้องเครื่องเขาเป็นอย่างไรปะดีเซลนะครับ B0 ถึง B20 นะฮะถังอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้ แล้วก็เวลาเปิดฝาเนี่ยมันต้องห้อยตรงนี้ได้นะมาเหล็กค้ำยันจะติดตั้งบริเวณด้านหน้านะครับซึ่งดึงขึ้นมาแล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ ด้านบนมีนะฮะแผ่นกันความร้อนแล้วก็สิ่งที่ผมชอบของ ISUZU เนี่ยนี่เลย ตัว ฝาครอบเครื่องเขาเท่นะครับโดยเฉพาะตัว 3.0 เนี่ยฝาครอบเครื่องเท่มากเป็นปีกเลยแต่ 1.9 เนี่ยจะเป็นแบบนี้เครื่องดีเซลรหัส RZ4ETC นะครับขนาด 1.9 ลิตร 4 สูบแถวเรียง Direct Injection นะครับเทอร์โบแปรผัน VGS พร้อม Intercooler นะ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ย 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที เกียร์ก็จะมีตัวเลือกทั้งออโต้6 สปีดแล้วก็ธรรมดา 6 สปีด จะมีแค่รุ่นที่เอามารีวิวนี่แหละเป็นออโต้6 สปีดที่เหลือถ้าเป็น X Series คือแมนนวล6 สปีดทั้งหมด นะครับแล้วก็อย่างที่บอกช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกด้านหลังเป็นแหนบซ้อนดิสเบรกแค่คู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกนั่นเอง นะครับก็จะดูเรียบๆร้อนๆไปนิดนึงนะในความเป็น X Series จริงๆเนี่ย X Series รุ่นเดิมเนี่ยตัวแพงสุดมันประมาณ 900,000 ปลาย ครั้งนี้มันกลายเป็น 1,017,000 บาท แต่ออปชันที่เพิ่มเติมเข้ามาผมรู้สึกว่ามันยังบางไปหน่อย Airbag ยัง 2 ลูกนะครับ ABS EBD เท่านั้นนะฮะแล้วก็กล้องรอบคันไม่มีอะไรไม่มี ADAS ไม่มีระบบไฟหน้าออโต้ยังไม่มีเลย เพราะฉะนั้นผมว่ามันได้ทรงที่มันเท่คุณเอาไปแต่งต่อยอดเพิ่มได้ หรือถ้าเกิดงบเยอะขึ้นขยับไปเล่นตัว V-Cross ดีกว่าในมุมผม เป็นไงบ้างนะหลังจากพาไปชมกันผมก็อย่างที่บอกเนาะ มันได้ทรงความเท่มันได้ทรงความเป็น X Series ได้สติ๊กเกอร์ได้ trim สีแดงได้ล้อดำพอมันเป็นสีดำแบบเนี้ยมันดูกลายเป็นแบบรถที่มันดูดุไปเลย ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันคลิปนี้เราพามาไวๆแบบนี้แหละนะฮะก็น่าจะมีประโยชน์กัน แล้วก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดอยากชมการขับขี่เนี่ยว่าเป็นไงย้อนกลับไปดูได้นะผมปล่อย POV ไปแล้วเดี๋ยวมี POV กลางคืนให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราพาไปดูตัว Speed ด้วยตัวเตี้ยเกียร์ manual เราได้คิวทดสอบแล้วนะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ